เอาแล้วผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top C โฟร์ นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปหาของอ่าอุปกรณ์อ่าอุปกรณ์เสริมในโต๊ะของเราโต๊ะคราฟของเรานะครับผมมันจะเป็นอุปกรณ์แบบนี้นะครับผมนี่ ตรงนี้เลยแบบนี้ครับผมอ่ามันก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมอย่างอันนี้ก็ อ่าสามารถผลิตผลิตไอเทมได้พร้อมกัน อ่าหนึ่งช่องก็คือไอตัวนี้มันเป็นตัวซ่อมนะครับผมแล้วมันก็จะสามารถ ซ่อมของได้พร้อมกันสองชิ้นนะครับผมดูอันนี้นะอย่างอันนี้ผมกดซ่อมอ่าแล้วดูอีกอันนึงนะอ่าเห็นไหมมันมันจะซ่อมพร้อมกันสองช่องนะครับผมถ้าผมไม่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้มันก็จะซ่อมแค่ช่องเดียวคือช่องแรกนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้คือมันเป็นอุปกรณ์เสริมของโต๊ะเรานะครับผมแล้วมันจะหาได้จากที่ไหนอ่าเดี๋ยวผมพาไปหานะครับผมอันนี้ผมจะยังไม่ผมจะไม่ซ่อมนะอันนี้เอาออกก่อน อ่าสาธิตให้ดูเฉยๆ อ่าตอนนี้ผมก็มีอยู่อันอื่นอยู่ด้วยคืออย่างอันนี้ก็จะเป็นของอ่าโรงหล่อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของ ห้องครัวนะครับผมโรงหล่อของผมอยู่ตรงนี้ อันนี้โรงหล่อ อ่า นี่ครับผม มันก็ ซ่อมโต๊ะ อ่าก็หมายถึงอ่ามันจะซ่อมซ่อมโต๊ะลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดโต๊ะอันนี้มันพังใช่ไหมแล้วเวลาแบบมีโจรมาบุกบ้านเราแล้วโต๊ะนี้มันพังอ่ะมันจะทำให้เราซ่อมอันนี้เร็วขึ้นนะครับผมซึ่งผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องใส่อ่าพวกนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าประเด็นของเราอยู่ที่มันหาได้จากที่ไหนอ่าเดี๋ยวผมพาไปหาคือไอ้ของพวกนี้มันจะหาได้เฉพาะที่ค่ายโจรนะครับผมเห็นไหมมันขึ้นบอกอยู่ นะครับผมสามารถพบได้สถานที่ค่ายโจรเท่านั้นนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาเก็บแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ไป เสียงเกมดังไปว่าเดี๋ยวผมปิดเสียงเกมแป๊บนึง นี่ปิดไว้เสียงมันดังไป คือค่ายโจรจะมีสองค่ายนะครับผมคือตอนนี้ที่ผมไปได้นะคือค่ายหินแล้วก็ค่ายฤดูหนาวนะครับไม่อีกที่หนึ่งคือตรงนี้ก็จะเป็น หุบเขาแห่งน้ำทะเลสาบสูงนะครับผมนี่ ที่ราบที่ราบสูงเออตรงนี้นะครับแต่เรายังมาไม่ได้ไงยังไม่เปิดสะพานนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มสองที่นี้นะครับผมว่ามันมันจะได้อะไรนะครับผม มันจะสุ่มนะครับผมว่าเราจะได้ของอะไรนะผมว่าเราจะได้อุปกรณ์อะไรและเป็นของอะไรความสามารถพิเศษเอ่อคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาที่ค่ายนี้กันเลย โอเคมาถึงแล้วครับ ไปลุยกันเลย อันนี้ก็จะง่ายนิดนึงนะฮะไม่ยากที่จริงแล้วมันก็ไม่ยากทั้งสองค่ายนะฮะ ก็จะฟาร์มง่ายๆทางไหนวะทางนี้ดิเออ ตรงนี้ประตูยังเข้าไม่ได้อีกอ่าอีกฝั่งหนึ่งให้เห็นกล่องไหมเออนั่นแหละอีกฝั่งหนึ่งคือต้องไปฝั่งนู้นนะครับมันอยู่ในฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวเคลียร์โจรก่อน เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน โอเค ค่อยย่องมาฮะ ตรงนี้ตรงนี้ ยิง โอ้โห ไม่ถึง ระยะไม่ถึง ค่อยๆเข้าไป ธนูก็ stealth ได้นะ damage ก็คูณสองเหมือนกันนะครับ นี่ เก็บมาก่อน เดี๋ยวค่อยโยนทิ้งที่หลัง ค่อยย่อง ค่อยย่อง โอ้โห มันตาดีจังวะ ตาดีเกินไปเปล่าเพื่อน ตาดีไปเปล่า ตาดีไปเปล่า ตาดีไปหรือเปล่า ของ drop ไม่ค่อยดีเลยวะ โอ้โห ตาดีเกินพ่อคุณ ยังไม่ทันไรเลย อ่ะ บวกมาเลยแล้วกัน ไม่สนแล้ว ไม่ตรงไม่เตี้ยวมันแล้ว นี่ชุดเราเหนือกว่าครับผม เออ เนี่ยที่ต้องการ เปิดกล่องดิ เอาไอ้นี่มาอีก อือหือ ขัดจังหวะจริงๆ ไอ้มารผจญนี่ ไอ้พวกมารชุมชน ไอ้พวกมารชุมชน นี่ ฟาดให้หน้าแหกไปดิ <laughs> ดู ดูท่ามันตายดิโกกตูดใช่ไหม เด็ดเข้ <laughs> ท่าตายอุบาทมาก โอ้ สวย ของใช้ได้ เป็นของที่เราต้องการทั้งนั้นเลยวะ อ่า มีพิมพ์เขียวด้วยนะ นี่ ตอนนี้ผมก็มีพิมพ์เขียวอยู่โคตรเยอะเหมือนกันนะ มีอยู่เยอะมาก แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปเปิดพิมพ์เขียวดีกว่านะครับ นี่ นี่อยู่เป็นกลุ่ม ยืนเป็นกลุ่มเหรอ เรามีปืนลูกซองนี่หว่า ทำไมเราไม่ใช้วะฮะ ทำไมเราไม่ใช้ ทำไมเราไม่ใช้ นี่ นี่ ชอบ ชอบตอนที่มันยิงแล้วมันกระเด็นนี่แหละ สะใจชิบหาย เก็บให้หมด เก็บให้หมด เดี๋ยวค่อยโยนของทิ้งที่หลังอะไรที่เราไม่ใช้ ไปลุยกันต่อ เออ หมาอยู่ไหนวะ จริงๆแล้วเรา มันมีหมาที่ถูกขังกรงอยู่แล้วเราสามารถ อ่า คุมมันให้มันมาช่วยเราได้นะ เฮ้ย ของใช้ได้อยู่ อ่า หวัดดี นี่ นี่ ตายคู่ไปดิ นี่ไงหมาเจอแล้ว โอเค เดี๋ยวเราปล่อยออกมาก่อน อ่า ในค่ายโจรหินเนี่ยผมสามารถคุมหมาได้สองตัวนะ เออ คุมแมวป่าได้สองตัว เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ใช้ค่า มันไม่ มันไม่ได้ใช้แต้มจิตวิญญาณเยอะนะฮะ แต่ถ้าเป็นแมปที่แบบฝั่งเหนืออย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้แต้มคุมสัตว์เยอะหน่อยนะครับ นี่ ไอตัวนี้คุมได้วะ อ่า คุมไม่ได้วะ เห็นไหม เนี่ยแต้ม แต้มจิตวิญญาณผมต่ำกว่าไง ต้องฆ่าทิ้งวะ น่าเสียดาย ว่าแต่ว่าจะปล่อยมาช่วยงานหน่อย อ่า เจอหัวหน้าแล้วครับผม หัวหน้าโจรรอง มึงเป็นรองหัวหน้าใช่ไหมเนี่ย นี่รองหัวหน้าใช่ไหม ถ้ามันตีไวจังวะ อ่า มึงเป็นโปรปะเนี่ย ไอ้พวกนินจา นินจาเหรอ นินจาแค่ไหนต้องแพ้ลูกปืนครับผม โอเค เปิดกล่อง น่าเสียดายตรงที่สัตว์ป่าของเรามันตามเราไปไม่ได้นะ ถ้าเราเข้าถ้ำไปแล้วหรือว่าเปลี่ยนไปอยู่อีกฝั่งมันจะมันจะตามเราไม่ได้ ไอ้พวกนี้ไม่เอาก็ทิ้งไป ตัดไม้หนึ่ง ตอนนี้ต้องการไม้ไม้โอ๊กมากเลยเนี่ย ยังอัพบ้านไม่เสร็จเลย โอเคเนี่ย เนี่ยถ้าเราเข้ามาฝั่งนี้แล้วเนี่ย มันก็ไม่ตามเรามานะ น่าเสียดายว่ะ มันน่าจะตามมาด้วย ถ้ามันตามเรามาเนี่ยโคโคตรสบายเลย ไป บวกเลยครับผม ไม่ต้องสนใจแล้วละ เออ นี่แหละ ยืนเป็นกลุ่มๆอย่างนี้แหละ ชอบ ตายให้หมด เก็บมา เก็บมา ฮัลโหล นี่ ปืนสู้กับธนูป่ะล่ะนี่ <laughs> ปืนสู้ธนูไม่ได้ คิดดูดิ ดูซิมีอะไร โอเค ใช้ได้ โอ้โหดอกผ้า ทิ้งเลยครับผม ทิ้งให้หมด ค่อยๆค่อยๆ เรียบร้อย ชอบจริงๆเลยจังหวะที่แบบยิงทีเดียวแล้วตายเนี่ย ใช้ธนูอ่ะ มันเป็นอะไรที่ฟินมาก ไอ้นี่ก็ต้อง โอ้โห ต้องรอแอนิเมชันอีก ต้องรอมาเรียกหมาก่อนอีก นี่เรียกหมาแล้วฮะ เรียกหมาแล้วฮะ ที่มาเขาว่าหมาหมู่เนี่ย นี่ ยิงรวบเลย ยิง ยิงทั้งเจ้าของทั้งหมานี่แหละ นี่ หมาน่าจะ drop ของด้วยมันน่าจะ drop หนังด้วยจะได้คุ้มหน่อย เก็บหินสีน้ำตาลไปก่อน ต้องเก็บไปเยอะๆ ในอนาคตเราต้องใช้ฮะ ต้องใช้เยอะเลยแหละ ผมต้องใช้มันเผาเหล็กด้วยไง แล้วก็อัพบ้านเป็น อ่า เป็นขั้นสี่นะฮะ เดี๋ยวเราต้องล้อมบ้านตรงจุดที่เป็นที่เก็บของก่อน ตรงจุดที่เก็บของเราจะต้องล้อมให้เยอะๆเลย ทุบไป ขุดไป เหลือกองหนึ่ง ดีบุกผมไม่เก็บนะ ที่บ้านผมดีบุกเต็มหมดแล้วนะ ไม่มีที่เก็บดีบุกแล้ว เรียบร้อย ไป ต่อไปขึ้นไปขึ้นไปเคลียร์กับหัวหน้าโจร ตอนนี้ โห มีลูกน้องเฝ้าลิฟต์ด้วยนะ เรียกไม้หมด เรียกไม้หมด เออ เรียกไม้ให้หมด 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 นี่ มีกางเกง เอา เอาไม้มา โห ไม่มีของดีเลยว่ะ ดูซิกล่องนี้มีอะไรบ้าง เออ ใช้ได้ ของ drop ค่อนข้างที่จะดีเลย นี่ โอเค เรียบร้อย ทิ้ง ไอ้ทิ้ง โอเค ไป ขึ้นข้างบนกันดีกว่า มาถึงแล้วครับผม นี่มีโจรอยู่สามตัวนะ ลูกน้องสอง หัวหน้าหนึ่งใช่ไหม มาเอาลูกน้องก่อนเลย เอาลูกน้องมันก่อนเลย นี่ เก็บมา ใครทำอะไรเสียงดังวะ เก็บเก็บเก็บ นี่หัวหน้า มา บัดเลยครับผม ยิงเลย ไม่ต้องสนใจ ยิงเข้าไป งัดแสกหน้าเขาให้ มันปาระเบิด ถอย ยิง โอ้โห ยิงดิ ยิงเข้าไปดิ โอ้โห โดนระเบิด ไม่ทันได้ระวัง ถอยก่อน นึกว่าพ้นนะเมื่อกี้เนี้ย เลยเดินเข้าไป ไม่พ้นเฉย นี่ ยิงตายคารถ หมั่นไส้ ชอบปาระเบิด แต่ระเบิดเราโดนระเบิด damage ก็ไม่เยอะนะ เราไม่ค่อยเจ็บนะ ผมเคยโดนแล้ว ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ นี่ไงได้แล้วเห็นไหม อันนี้เป็นของที่ตากหนังว่ะ ความสามารถพิเศษคืออะไรวะ สามารถผลิต item ได้พร้อมกันบวกหนึ่งชิ้น อ๋อ แสดงว่าเราสามารถผลิต item ได้พร้อมกันสองชิ้นด้วย เฮ้ย ค่อนข้างที่จะดีเลยเนี่ย แต่ปกติเราจะ craft ได้ทีละชิ้นใช่ไหม ทีนี้เราก็จะ craft ได้ทีละสองชิ้นแล้ว เออ สวยสวยสวย ใช้ได้ อันนี้มีประโยชน์ ต้องงี้ดิวะ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนเลย เอาอะไรที่มันไม่จำเป็นเราทิ้งไปให้หมด โอเคครับผมเคลียร์ของในค่ายโจรหิน อันนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็เหลือมันจะใช้เวลา cooldown หกวันนะครับผมก็อีกหกวันเราถึงจะมาฟาร์มได้ใหม่นะครับผมทีนี้ก็เลยค่ายนี้และค่ายฤดูหนาวนะครับ มา มาลองต่อกันเลยครับผม มาฟาร์มต่อกันเลยดูซิว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้อุปกรณ์เสริมอะไรนะครับผม อ่า มีคนคอยให้ quest แล้วด้วย โอเค เราต้องไปช่วยลูกสาวเขานะครับ มาถึงก็เจอเลย เจอโจรเลย เอ่อ ที่นี่ต้องใส่ชุดกันหนาวมานะครับผม ถ้าไม่ใส่มาก็จะหนาวตายนะ เคลียร์ก่อนเลยนี่ ปืนแล้วจะสู้มีด มีที่ไหนปืนสู้มีดไม่ได้ นี่ตัวหนึ่งนี่ถือหอก นี่หอกเหรอฮะ หอกเหรอฮะ ตายไปเลย โอเค เราต้องใช้หมาก่อนเลยครับผม มีหมาให้เราด้วย เอ้ย ลืมเฉย เออ เก็บมาให้หมดก่อน เดี๋ยวให้โยนทิ้งที่หลัง มาฝั่งนี้ โอ้โห จะย่องซะหน่อย ไม่ทันได้ย่องเลย นี่ เก็บมาก่อน ใช้มีดแบบผมมาฟาร์มก็ได้นะ มีดนี้ก็น่าจะช่วงต้นเกมผมว่าทุกคนน่าจะได้กับทุกคนนะครับผม ส่วนปืนที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็เป็นปืนที่แจกอยู่นะครับผมก็ login ครบประมาณ ยี่สิบแปด วันก็จะได้ปืนนี้นะครับผม ยี่สิบแปด วันป่าวะ เออนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ยี่สิบแปด วัน ยี่สิบแปด วันในเกมนะครับผม มันจะ login ทุกวันนะครับผม ก็จะได้มาฟรีๆเลยนะครับ หรือว่าปืนอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผม มันจะมีสองปืนอะที่ damage ดีสุดอะ โอ้โหนึกว่าคนหมานี่เองโอเค เออผมแต้มจิตวิญญาณไม่พอว่ะถ้าเกิดผมปล่อยมาเนี่ยไอตัวนี้มันจะมากัดผมนะครับผมฉะนั้นผมจะไม่ปล่อยแล้วกัน เพราะว่าแต้มจิตวิญญาณผมไม่พอ ต้องอัดแต้มจิตวิญญาณให้เยอะๆเลยว่ะดูท่าแล้ว นี่ ปืนนี่ตัดทั้งคู่ตัดรวบ โอเคเก็บมาเออมาค่อยกัด ของก็ไม่ drop ให้ นี้โอเคอันนี้ก็หมาอีกตัวนึงโหน่าเสียดายว่ะแต้มจิตวิญญาณเราไม่พอถ้าแต้มจิตวิญญาณไม่พอเรามีหมาสามตัวนี่เราเคลียร์สบายๆนะเนี่ย ดูหมอให้นี่ยืนกองกองกันไว้ เออ มีแต้มจิตวิญญาณนี่มันสะดวกสบายจริงๆว่ะ โอ้โห เห็นตั้งแต่ไก่โฮเลย นี่มึงเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมมึงเห็นกูง่ายจังมีตาที่สามปะเนี่ย มีพายกระซิบเหรอ แถวนี้คนอีกสองคน โอ้โห ยืนปุ๊บเห็นเลย ยืนปุ๊บเห็นปั๊บ วิ่งเข้ามาแทงมันเลยนี่ เก็บซะ อันนี้โฮนาโจรโอเคไอ้นินจาเหมือนเดิมเมื่อกี้โอ้โหมันดูมันตีดิมึงคนปะเนี่ยฮะมึงคนแล้วเดอะแฟตวะฮะ มึงวิ่งมาไหนทางนี้นี่เดาทางไม่ยากครับผมไอ้ตัวเนี้ย นี่จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนครับ มีดผมมาแทงแล้วตกเลือดครับผมคุณจะหนีไปไหน โอ้ของใช้ได้ กินนี่ไปให้หมดเลยแล้วก็เอานี่ทิ้งทิ้งให้หมดทิ้งให้หมดไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยว เชือกเอากลับมาก่อนดีกว่า มาเหมือนเดิมครับ มาเคลียร์กันเหมือนเดิม นี่หนึ่งตัวโอ้สามสามสามตัว โอเคโอ้โห มึงตาดีจังวะ ที่จริงแล้วเสื้อผ้าเรามีแต้มพรางตัวอยู่นะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแต้มอะไรวะเออนั่นแหละแต้มทำแต้มพรางตัวนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าชุดนี้มีเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ดูมาว่ะ ถ้าชุดสูงๆก็น่าจะแบบมันคงจะเห็นเรายากอะ ตั้งตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มาผมสังเกตอยู่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยศัตรูมันเห็นเรายากนะมันเห็นเราไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะแต่เดี๋ยวนี้พอเกมเขาอัปเดตมาแล้วรู้สึกว่ามันเขาเพิ่มแต้มค่าพรางตัวมาด้วยนะของเสื้อผ้าเราอะมันก็จะมีแต้มค่าพรางตัวมาให้ด้วยนะครับ เสียงอะไรวะใครเข็นอะไรโคตรคืนเคอะตึกผมอะ มีเสียงเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าอยู่ในเขตชุมชนนะมันก็แบบมีเสียงเยอะนิดนึงเสียงดัง บางทีบางทีก็มีคนด่ากันก็มี เสียงข้างบ้านด่ากันอย่างเงี้ย เออ บางทีเราบางทีผมจะอัดคลิปอย่างเงี้ยก็ด่ากันแล้ว <laughs> โอ้โห เลยต้องเลื่อนอัดต้องรอให้เขาด่ากันเสร็จก่อนถึงจะอัดคลิปได้เงี้ย เดี๋ยวกินให้หมดอันนี้ก็ทิ้งไปดีกว่า นี่มีเหล็ก drop ให้ด้วยนะ เจ๋งไปเลย โอเคเก็บของก่อน เรียบร้อย อ้าวเฮ้ย มีเหลืออีกนี่หว่า โห ตกหล่นแน่วะ นี่อีกสามตัว ออกมาออกมามา เออ มายืนเรียงกันให้สวยๆดิ มายืนเกาะกลุ่มกันหน่อย มายืนเรียงกันให้สวยๆ โอ้โห ไม่ตายเฉย มา ตกหล่นเฉย ดูที่กล่องนี้ได้อะไร ขอของดีเหอะ ขอให้เหล็ก เหล็กไหม โอ้โห ไม่มีเหล็กว่ะ แต่ก็โอเคอยู่ ขอประมาณนี้ ไปขึ้นบนกันดีกว่าครับผม อันนี้เก็บมาก่อน ไปเคลียร์กับหัวหน้าโจรดีกว่าฮะ ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้อุปกรณ์อะไรนะครับผม มาถึงแล้วลูกน้องโจรสองตัว โอ้โห เห็นตาดีจังวะ โคตรไวเลย ออกมาชึก ออกมาปุ๊บเห็นเลยอะ แทงก็ให้ แทงก็ให้ นี่ หัวหน้าโจรเหรอฮะ หัวหน้าเหรอฮะ หัวหน้าเหรอ ดูซิ เห็นไหม มัน มันไม่ได้ยากจากไอ้ค่ายหินเมื่อกี้นะ ก็ประมาณนี้ผม ใช้มีดที่ผมเคยใช้ก็ได้นะ ไอ้มีดอันเนี้ย นี่แหละ เดี๋ยวผมใช้เลยดีกว่า นี่ นี่ เห็นไหม เนี่ยยืนแทงไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่าไอ้หัวหน้าโจรเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดตัวเองได้นะ ก็ต้องแทงไปเรื่อย มันจะเพิ่มมันสักสองสามครั้งอะ ประมาณนั้น ก็วิ่งคอยหลบระเบิดมาให้ดีฮะ นี่ เรียบร้อย พอมันตายชิประเบิดก็จะหายไปนะครับ เห็นไหม ไม่ยากเลย นี่ มีอันนี้ครับผม โคตรดี โคตร โอ พี อ่ะ เดี๋ยวผมไปเปิดประตูก่อนดีกว่า เดี๋ยวลูกสาวของเจ้าของ quest เราจะได้วิ่งออกไปได้ เปิดประตูเรียบร้อย แต่ทีนี้เราก็ไปบอกให้เธอหนีได้ละ ตรงนี้ ไปหนีไปซะ มาดูกันซิว่ารอบนี้เราจะได้อุปกรณ์เสริมอะไร แท้เยดเค ได้พิมพ์เขียวด้วย เก็บไป อันนี้ไม่เอา นี่ได้ เอ่อ บวก บวกหกความเสียหาย เพื่อสร้างอาวุธ อ๋อ นี่นี่คือแบบ ถ้าเราสร้างปืนอ่ะ มันก็จะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นนะผม แล้วก็มีกิสลอยด้วยนะ เออ แจม กิสลอยเอาไว้คราฟระเบิดไดนาไมต์นะผม อันนี้เป็นกระดาษใช่ไหม น่าจะเอาไว้ใช้กับแคนนะครับผม ตอนนี้ยังสร้างแคนไม่ได้ แต่ผมมีตังค์อยู่แค่พัน พันยี่สิบหกเองอะ เออ ขาดอีกต้อง <laughs> ขาดอีกต้องเยอะนะผม โอเค เก็บ โอเค ของพวกนี้ก็ไม่จำเป็นแล้ว ผมไม่เอาละ ที่เหลือก็ประมาณนี้ครับผม เออ เพราะว่าประเด็นเราก็คือ ไออุปกรณ์เสริมครับผมที่เป็นประเด็นกับเรา โอเค ตามนี้ครับผม เดี๋ยวรับ quest ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ รับของก่อน มีพิมพ์เขียวด้วย อันนี้เก็บที่ม้าไปก่อน นี่ เก็บไปเลย แล้วก็รับมา นี่ โอเคครับผมผมเคลียร์สองค่ายโจรเรียบร้อยแล้วและนี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมของโต๊ะคราฟที่ผมได้ในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นของโต๊ะผลิตปืนนะผมก็บวกความเสียหาย เพิ่มสร้างอาวุธนะครับผมเพื่อสร้างอาวุธก็คือว่ามันจะบวกความเสียหายของปืนเพิ่มสมมติว่าปืนหนึ่งกระบอกที่ผมจะ craft เนี่ยเอา damage มันแค่สิบใช่ไหมบวกอันนี้ไปก็เป็นสิบหกนะครับผมก็คือบวกความเสียหายเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเข้ากันได้กับโต๊ะผลิตปืนนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ตากหนังนะครับผมสามารถผลิตไอเทมได้พร้อมกันบวกหนึ่งชิ้นก็คือสร้างได้สองชิ้นนะผมเดี๋ยวผมพาไปดู อ้าวผมอัปเกรดอยู่อะหรืออีกสิบเจ็ดชั่วโมงงั้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นโต๊ะ อันนี้โต๊ะซ่อมแล้วกันนะผมก็จะเหมือนโต๊ะโต๊ะไอโต๊ะซ่อมนะครับผมโต๊ะซ่อมอะไร <laughs> โต๊ะซ่อมนะครับผมนี่นี่ก็คืออ่าถ้าเราไม่มีไออุปกรณ์เสริมอันเมื่อกี้ใช่ไหมมันก็จะซ่อมได้แค่มันก็จะผลิตได้แค่หนึ่งช่องคือช่องแรกนะผมช่องที่สองจะซ่อมจะซ่อมไม่ได้มันก็ต้องรอคิวให้ช่องแรกเนี่ยซ่อมเสร็จก่อนนะครับผมแต่ถ้าเราใส่อุปกรณ์เสริมอันนั้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถคราฟได้สองชิ้นพร้อมกันก็คือช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูเอ่อโต๊ะผลิตปืนบ้างดีกว่านะครับผมนี่ตรงนี้ อ่ามาที่อุปกรณ์ อ่าอันนี้ผมมีอยู่แล้วหนึ่งอันนะครับผมเอ่อบวกบวกแปดความเสียหายเพื่อสร้างอาวุธนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองใส่ดูอีกอันหนึ่งนะครับดูซิว่ามันจะบวกความเสียหายเพิ่มหรือเปล่านะครับผม เอ่อคุณกำลังจะแทนที่อุปกรณ์ปัจจุบันอุปกรณ์ก่อนหน้านี้จะ อ่าจะหายไปเมื่อถูกแทนที่ด้วยอุปกรณ์ อ่าอุปกรณ์ใหม่คุณแน่ใจแล้วหรือไม่ หมายความว่าเราจะใส่อุปกรณ์ที่มีความสามารถพิเศษเหมือนกันไม่ได้เหรอ เอ้าผมก็นึกว่าใส่ได้ว่ะโอ้น่าเสียดายว่ะเออถ้าเกิดเราใส่เนี่ยเนี่ยถ้าเราใส่แบบสองอันได้มันก็จะบวกความเสียหายเพิ่มใช่ไหม โอ้โหตัวเกมโคตร ตัวเกมโคตรใจดำเลยว่ะโอ้โหทำไมไม่ให้ใส่ของเหมือนกันนะโหน่าเสียดายว่ะอันนี้บวกหกแต่อันนี้บวกแปดผมคงไม่เอาบวกหกใส่หรอกมั้ง โอเคผมก็โหน่าเสียดายมากเลยอะเราอุตส่าห์ได้มาใช่ไหมถ้ามันใส่สองอันได้ก็คงจะดีอะมันจะได้บวกความเสียหายเพิ่ม น่าเออน่าเสียดายว่ะเดี๋ยวอย่างมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่ผมใส่ อ่าใส่ที่มันแตกต่างกันนะจะไม่ได้ใส่พร้อมไม่ได้ใส่เหมือนกันนะครับผมอันไหนวะ นี่เนี่ยอย่างอันนี้อย่างอันนี้อันนี้เอออันเนี้ยเอออันนี้คือจะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่มาตีโต๊ะเรานะครับผมส่วนอันนี้ก็จะลบเวลาในการสร้างนะครับผมลบเวลาสร้างเอออันนี้อันนี้ลบเวลาสร้างนะครับผม อ๋อเออใช่แสดงว่ามันต้องใส่อุปกรณ์ที่มันมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับผมตอนที่ผมใส่ไอ้สองอันนี้เข้ามาคือมันไม่ได้ถามเลยไง เออ แต่อะไรที่มันเหมือนกันก็มันก็จะถามนะครับผม โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมหวังว่าใครจะได้อะไรจากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ เป็นยังไง เสียดายไหม <laughs> โคตรเสียดายอุตส่าห์ไปหามาแต่ก็ยังดีที่ผมได้ได้ของที่ตากหนังมาหนึ่งอันนะผมเป็นอะไรที่แจ่มมากได้สร้างไอเทมพร้อมกันสองอันนะผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมใครมีเทคนิคอะไรจริงๆเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแนะนำกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย